ไหนไหน ไหนไหน อยู่ฝั่งไหนจับได้ยังอ่าโอเคโอเคเอามาเอามาดิปล่อยดิปล่อยดิเอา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 ไอ้ไหนไหนไหนทันหรือเปล่าทันหรือเปล่ามึงอ่ะ ทันหรือเปล่าไอ้ไหนจับได้หรือเปล่า เอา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  <laughs> ติดกับเหล็กแล้วไอ้ฮัมเอ้ยเอาเอาเอา เอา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  เอา เอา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 มาดูดิดูดูดิไอ้นี่ โอ้ พอแล้วปล่อยเขาไปมาเนี้ย พอ พอแล้ว มานี่ ไม่ยอมปล่อยอีกไม่ฟังอีกไม่ฟังอีก อ๋ออันนี้เล่นไม่เลิกเล่นจนตายมันเนี่ยไอ้ห่า มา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  มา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 พอพอนะ มา เอาเอาไม่หยุดอีกไม่หยุดอีก มามา มาขอหน่อยอ่ามันไม่ให้นี่มันไม่ให้ มาขอหน่อย มามาขอมา มา มามาขอขอหน่อย มาพอแล้ว พอแล้วมามาพอแล้วพอแล้ว ปล่อยหรือเปล่าไหนไหนไหนปล่อยนี่ ปล่อยแล้ว พอแล้วไปกัดอะไรเขาหนักหนาตายหรือเปล่าเนี่ย พอแล้วนะหนูตายแล้วเนี่ย เอ้ยยยย ไอ้นี่ พอแล้ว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 มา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  พอแล้วพอแล้ว อ่ะ อ้าวกระโดดไปไหนอีก ไม่ยอมไม่ยอมเลิกเลย ดูท่าทางแล้วกูไม่ปล่อยแน่เลย อ่ะอ่ะอ่ะตามสบาย เชิญเชิญ อ่ะไม่ ไม่ขอร้องแล้วไปละ มานี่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  โอ้โหตายแล้วฮัมเนี่ย <laughs>